กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนลางานไม่เกิน 3 วัน หักเงินเดือนผมไม่ได้ พี่สมศรีครับทำไมเงินเดือนเดือนนี้ผมถึงได้รับไม่ครบล่ะครับ
อ้าว ก็เดือนที่แล้วอะน้องไม้ลากิจติดต่อกันตั้ง 3 วันนี้คะ เราก็ต้องหักเงินในส่วนที่น้องลาหยุดไปสิ
ปีนี้ผมเพิ่งจะลาหยุด แล้วอีกอย่างผมก็ส่งเอกสารขอลาล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว ผมไม่ได้ทำผิดระเบียบของบริษัทนะครับ
ตามกฎหมายแล้วลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อทำกิจธุระจำเป็นได้ปีละไม่น้อยกว่า 3 วัน โดยต้องขอลาล่วงหน้า และต้องได้รับอนุมัติจากนายจ้างก่อน ซึ่งนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างเต็มวันทำงาน หากหักเงินลูกจ้างโดยพลการ จะถือว่านายจ้างทำผิดกฎหมาย อาจโดนจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับเงินไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ หรือทั้งจำคุกทั้งปรับเงิน และอาจจะส่งผลกระทบต่อบริษัทมากมายได้เลยนะคะ หากการลาหยุดของลูกจ้างไม่เป็นไปตามที่บริษัทกำหนด นายจ้างก็ควรจะชี้แจงกับลูกจ้างให้เข้าใจตรงกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นระบบอาจจะผิดพลาด <laughs> เดี๋ยวพี่ลองเช็คให้ใหม่แล้วกันนะคะ น้องใหม่ใจเย็นๆก่อนนะคะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้